ผงนวะของ เนี่ยในเนี้ยนะในด้ามจะฝังผงนวะของเอ่อหลวงปู่หง
นะ ครับ อืม
อ่า
โอ้มีดเล่มน้อยนี่มีมีผงนวะของหลวงปู่หงเลยทีเดียว
ใช่ไม่ไม่ทุกรุ่นเลย
อ๋อทุกรุ่นเลยนะครับ
ทุกรุ่นเลยเพราะว่าตอนนั้นพี่เขาไผ่เขาไปรับทำมีด
อืม ครับ
มีดหมอของวัดให้หลวงปู่หงเนาะ
ครับ ครับ คือ
ตอนที่เขาที่เขาเจีย
ครับ
เจียเนี่ยเขาก็เก็บผงไว้
ครับ อ๋อแสดงว่ามีดมีดของอาจารย์ทุกเล่มเนี่ยไม่ได้แบบมีเอาไว้ป้องกันตัวหรือเดินป่าอย่างเดียวแล้ว
ไม่ไม่เราเราเราเป็นเราเรียกว่ามีดหมอ
เออ
tactical นะเดี๋ยวนี้เขาก็มาใช้กัน
โอ้ <laughs> มีดหมอ
เดี๋ยวนี้เขาก็มาใช้กันนะ
ฮะ
แต่ผมอะเรียกเป็นตั้งนานแล้วว่ามีดหมอ
ใช่
tactical เพราะว่าเห็นไหม
เออเป็น
นี่นี่นี่ผมออกแบบจากซองปืนไงเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มเริ่มมาทำกันแบบนี้หมดแล้ว
ศัพท์ที่ผมยังไม่เคยได้ยิน ครับ
อ่านี่นี่จริงผมคิดมันตั้งแต่นู่นแล้วนะหลายปีมากแล้วเนี่ยเมื่อก่อน
ครับ อืม อ่ามาดูกันทีละเล่มนะครับทีละเล่ม
เออเล่มนี้ก่อน
ฮะ
จริงๆไม่ไม่แน่ใจว่าน่าจะอยู่
ครับ
อันนี้ก็รุ่น อันนี้เป็นไม้พยุงเนาะ
โอ้
เนี่ยคือมีรุ่นรุ่นนี้รุ่นหนึ่งมันออกออกเป็นแบบสวยหรูสวยงามมาก
อืมอืมอืมอันนี้อันนี้ดูสวยแบบหรูแต่ว่ามันมีความขลังนะ
เออ อืมเนี่ย
อืมความอักมีอ๋อ
เนี่ย เนี่ยไหมหน้าหน้ามันจะตัดเดียวแต่ยังไม่ตัดมันยังเป็นเชฟอยู่เนาะเนี่ยสังเกตดูหน้าหน้าหน้ามันเห็นไหม
อืม ครับ ครับ ครับอืมหน้าตัด
หน้าตัดตรงนี้ก็จะมีเชฟตรงนี้ขึ้นมานะ
เรียบ อ๋ออีกฝั่งอนูน
อ่าเนี่ยนะแล้วก็ฟันเลื่อยไหมฟันเลื่อยจะอยู่ข้างบน
อ่าฮะ ครับแต่อีกฝั่งเรียบอันนี้ก็คือที่อาจารย์ออกแบบให้เพื่อ
ยังยังแต่ว่าอันนี้ยังไม่เหมือนยังไม่เหมือนแต่แต่ก็แกก็พยายามทำเนาะ
อันนี้ยังไม่เหมือน โอ้ยแต่เล่มนี้สวยมากเลยนะ
เนี่ยนะก็จะมีเนี่ยมีงานไหว้ครูของปีสี่หกเนาะ
บอกว่า ครับ ครับ
เนี่ยไหว้ครูสี่หก
โอ้
ครับมาจาก
ย
เออ
ข้างล่าง
ขอโทษนะขอโทษนะ
มันจะต้องเช็ด
ห้องออฟฟิศเปิดไม่ได้
โอ้มันเป็นเป็น
ฮะ
น้องน้องสาวหากุญแจออฟฟิศไม่เจอไปเอาข้างล่างมาให้
อ๋อ
อืมอ๋อเป็นตัวอักษรแบบ
เดี๋ยวไม่เช็ด
แบบแบบ
เอานั่ง
เหมือนล่องหน
อ่าคือคือคืออันนี้อันนี้แบบยิงเลเซอร์ไง
เหมือนล่องหน ครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ อืม
อ่า เนี่ยแล้วก็ช่างชื่อช่างชื่อช่าง
โอ้สวยงามจ้ะ เพราะว่าแบบถ้าไม่สังเกตจริงๆจะไม่เห็นนะไม่เห็นเลย
อ่าอ่าแต่รุ่นหลังจะชัดขึ้น
เออ ครับครับ
รุ่นรุ่นนี้ยังยังลองทำมันเนาะ
ครับ
แล้วก็พยายามออกแบบให้มันแบบอูมตรงนี้นะ
ครับอืม
อูมแล้วก็จับได้ง่าย
รุ่นนี้ปัจจุบันเหลือเล่มเดียว
เออน่าจะมีสามสี่เล่มเพราะว่าจะเก็บให้ลูก
ครับ อ๋อเหรอครับ
คนละชุด ใช่คนละชุดคือคือเดี๋ยวเดี๋ยวในอนาคตเราจะทำเหมือนอย่างเงี้ยเป็นห้อง
แม่ อะ
ที่มีดอ่ะที่อาจารย์แกบอกว่า
อ๋อครับ
ดาบกับมีดที่ผมทำอ่ะ
ครับ
ก็จะ
ครับ
จะเป็นคอลเลกชันเนาะเวลาลูกศิษย์ลูกหาจะได้รู้ว่าอาจารย์
อ๋อครับ
อาจารย์คิดค้นมีด
อ่า อ่าอ่าอ๋อก็จะมาติดผนัง
มากี่รุ่นแล้ว คือรุ่น ไม่เยอะหรอกไม่เยอะ
ครับครับ
ที่ทำเยอะสุดก็ประมาณสามสิบกว่าเล่มตรงนั้นก็สิบเล่ม
ครับ ครับ
คือหลังๆตอนหลังไม่ทำเยอะสิบเล่ม
อืม
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาหลายปี
ครับ
หลายปีเพราะช่างเขาทำงานด้วยไง
อ่า ครับ
แล้วช่วงแรกๆนี้จะลำบากตรงที่โอ้ไปไปคุยกับนาย
อืม อ่า
อ่าพอปีนึงนี้เปลี่ยนช่างนายไม่ทำแล้วก็ต้องไปคุยกับนาย
ครับ อ่า อืม
ตอนหลังก็เหลือช่างนะ ผมเอ่ยนามแกเลยเนาะเขาไผ่เนี่ย
ครับ
เขาไผ่ คือเป็นคนบอกผมบอกอันนี้ผมต้องแนะนำว่าแกเป็นคนรับผิดชอบงานนะเพราะว่าแกทำงานโรงงานด้วยนะ
อืม อุ้ยแต่มันสวยจังเลยล่ะสวยแบบสวยมาก
แกเลยมีก็เรียกว่าคนทำงานเนาะเขาก็จะมี
ครับ
step pattern การทำงานเขาก็จะรับผิดชอบงาน
ครับ อืม
ทำแล้วสบายใจ
ตรง ตรงนี้ผมอยากรู้มันใช้อะไรครับเนี่ยตรงขอบขาวๆอ๋อเขา
อันนี้เขากวาง ไอ้เขาควายเขาควายเออแล้วแล้วที่เห็นตรงนี้เป็นผงผงเนี่ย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 สีทองสีทองแดงเนี่ยเนี่ยผงนวะ
เขาควายอ๋อ อ๋อ อ๋อผงนวะ
อ่าผงที่ของหลวงปู่หง
อ่า ของปู่
คือคือแกจะเอามาทำให้ผมทุกเล่มเลย
ครับ
แต่ถ้ามีแกก็จะใส่ไว้แต่รุ่นนี้กลายเป็นจะกลายมันคือสวยอ่ะมันเลย
อืม น่า
มัน
น่าเสียดายนะคืออาจารย์ไม่ไม่มีเอาไว้สำหรับจัดจัดจำหน่ายอีกแล้ว
เออมันหมดแล้วไง
<laughs> หมดแล้วเออ
ก็คือคือทำให้ลูกศิษย์อ่ะจริงๆก็คือต้องการ
อืม
ทำให้ลูกศิษย์ไว้ใช้
ครับครับ
อ่าเพราะว่าเราทำเทคนิคเมื่อก่อนมีลูกศิษย์ตำรวจเนาะทหาร
ครับครับ
เขาก็ไปใช้แต่แต่นี้รุ่นนี้กลายเป็นจะเป็นมีดหมอแล้ว
ครับ
มันออกสวยไม้เห็นไหมเนี่ย
เออ ครับ
ไม้มันแตกเนาะเขาก็จะเอาผงนวะอุด
ครับ อืม
เนี่ย ผงนวะอุดนะแล้วปิด
อืม ครับ
แต่ไม้นี่เป็นไม้ประยุงดำเนาะ
ครับ
ไม้ประยุงดำ
เอ่อมีมีโอกาสที่จะผลิตขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไหมครับ
ไม่ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
<laughs> ไม่ทำแล้วเนาะ โอ้พยุงเขียนไว้เลยไม้พยุงดำครับ
ก็อาจจะทำรุ่นรุ่นอื่นไง ก็รุ่นต่อไปคือผมก็ต้องมีแนวไอเดียคือบางที
ครับ
ในแต่ละปีไอ้ความคิดเราก็เปลี่ยนนะ
ครับ
มีดวิธีใช้มีดเราก็เปลี่ยนไป
ครับ
มัน มันไม่ได้ต้องตายตัว
อืมครับ
ถามว่าถามใหม่ได้ไหมได้เพราะว่าเขาเขียนแบบเอาไว้หมด
อืม
อ่าเขียนแบบไว้หมด คือมีดเราทำเนี่ยเราเราทำแบบการันตีไว้ให้ด้วย คนที่ได้มีดเราไป
อืม อ๋อนี่เลยนะครับก็จะมีใบรับรองมี cer นะครับมี
อ่า
cer มีแบบ อ่า
แต่อันนี้พอวันงานพอเสร็จงานลืมเอากัน
โอเค เงว <laughs> ไม่สนละ
เออลืมเอากันเออก็เลย
คือ คือได้มีดปุ๊บทิ้งเซอร์เฉยเลย
เออคือบางคนก็เหมือน
แหม
จบงานนะรับสายสิทธิบัตรลืมอะไรเงี้ย
ครับ ใช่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 เออ
เออเสร็จงานวิ่งกลับบ้านพระลืมอะไรเงี้ยที่แจกอะไรเงี้ยพอเสร็จงานก็มาเคลียร์เก็บเต็มเลย
เออใช่ใช่ ครับ
เออบางคนแล้วอยู่ๆสิทธิบัตรผมไปไหนอ้าวแล้วคุณไปไหนล่ะ
เออ ครับ
เออ
เออ
เห็นไหมมันก็เป็นฟันเลื่อยเนาะด้านหนึ่ง
ครับครับ
แต่แต่รุ่นนี้กลายเป็นมีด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 สวยงามไปแล้ว
ครับอ๋อสวยงามครับขอบคุณครับผมอืมแหมโอ้โหเข้ากับมือเราดีเหลือเกินแต่แต่มัน
อ่าจับจับคำคำก่อนได้ มัน
<laughs> เอาดูนะครับดูดูดูนะครับโอ้โห
มันมันไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ตังค์นึกอยู่ไม่กี่ตังค์
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้เข้าเข้ากับมือไหมครับเข้ากับมือ
เข้าเข้าฮะเข้าฮะ
โอ้
ก็จ่ายตังค์แล้วเก่งนะ
โอ้ไม่เข้ากับมือแล้ว
แหม ปากไว้ตรงกับใจนะเราอ่ะ
เออ เอออ่าต่อไปเนาะ
เออ โอ้
เออ
เห็นเห็นปุ๊บแล้วอยากได้ปั๊บอ่ะ
เอ่ออันนี้ก็ ก็เป็นรุ่นที่ถัดมาจากอันนี้เห็นไหม
อืม ครับอ่า
ด้ามจะใกล้ๆกัน
โอเคครับ
อ่าอันนี้ด้ามไม้อะไรเอ่ย
อืม
หมายอาจจะเป็นขนุนปลายพายรุ่นนี้ อ่ะอันนี้ก็จะกลายเป็น รุ่นนี้ก็มาแบบเรียบๆเลย นะ
รู้สึก
เนี่ยจะมีผงนวะ
รุ่นนี้มีใส่ของอะไรมากกว่าผงนวะหรือเปล่า
เหมือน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 กัน แต่ว่าอันนี้ใช้เป็น
นะฮะ
ทองเหลืองผมผมผมชอบกาดทองเหลืองตรงที่
ครับ
ทองเหลืองมีมีน้ำหนัก นะ
อืมขอดูหน่อยนะ
อ่าทองเหลืองมันมีน้ำหนัก
อ๋อมีน้ำหนักโอ้ยแต่สวยนะดูดูดูแบบมีความโบราณผสมกับสมัยใหม่
อ่า อ่า
อืม
เออเนาะ เนี่ยตรงทองเหลืองเนี่ยโอ
อ่า อ่าอันนี้แบบเรียบนะอันนี้ไม่มีฟันเลื่อย
้ ครับครับ
อ่าอันนี้ไม่มีฟันเลื่อย
ครับ
ใบมันใหญ่นะครับน่ะ
อืม ใช่ใช่
อืมนะฮะ
นี่ นี่
ตา
นี่โอ้โห
คือคือจะมีแบรนด์เนาะจะมีแบรนด์
อ๋อมีแบรนด์ชัดเจนมีแบรนด์ชัดเจนก็ก็
อ่ามีแบรนด์เนี่ยคือตาคนพยัคฆ์เลย
ถ่ายแบรนด์อีกทีนะครับอืม โอ้ใช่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  สวยโอ้สวยสวย
แล้วก็ร่วมกับช่างเนาะช่างเขาก็ออกแบบเป็นฟันพยัคฆ์เหมือนกันก็คือร่วมกับช่าง
ครับ ครับ
ก็คือเราออกแบบเนาะแกก็ไปช่วยเขียนดีไซน์แล้วก็ทำออกมา
ครับ ครับ
คือ เป็น limited นะพวกนี้อ่า
ครับ
limited
ครับ
เนี่ยแล้วก็ผมก็ออกแบบจากคือผมก็ออกแบบจากซองปืนที่ผมใช้แหละ
ครับอืม
อ่าเวลา เวลาเราพกเนาะ
อ่าครับ
อ่าเวลาเราพกจริงๆซ้ายขวาได้หมดเลยนะ
นี่ นี
อ่าได้ห่มดสมมติเราพกนี้แล้วก็ปั๊บ
ได้หมดเลย อ่า
เนี่ยขึ้นเลย
อ่ายอดเยี่ยม
อ่าขึ้นได้เลย อืม
อืม พร้อมใช้เลย
ใช่ผมใช้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามาไทยทำซองอย่างนี้กันเยอะแล้ว
อ่า ครับ
มัน
อืมอืมอืม
เนี่ยเนี่ยข้างนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเนี่ยข้างนี้ก็ผ่าเลยเนี่ย
นะ นะ อ่า อันนี้สำหรับเจ้าหน้าที่ อะไรอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า ครับจริงๆคือทำให้เพื่อนเพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่นะ
อ่า ครับ
อ่า
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ไปบูชาหมด
<laughs> ทำไม ทำ
มันดีไงมันดีเกิน
เขาอาจจะชอบเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยจะ
เออเดี๋ยวไปเก็บหมดอ่า
เออ
อันนี้อันนี้รุ่นปีนี้เลยนะ
ครับ
ที่เคยเล่าให้ฟังว่าเหล็กที่ผมเคยทำงานในการการเมืองเนาะ
อืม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 ครับ
ในม็อบแล้วก็ผมเจอช่างคนหนึ่งเขาก็เตรียมเหล็กไว้แล้วแต่ว่า ทิ้งไว้สิบปีไม่ได้ทำ
อืม อืมครับ
ผมก็เลยขอเหล็กคืนแล้วก็ไปให้ช่างเขาไผ่ทำ
อ๋อครับ
นะแกก็ใช้เวลาครึ่งปีทำเสร็จออกมาอ่านะ
อืม
อันนี้
อ่าเดี๋ยวก็ดูแสงนะครับให้ดูแสงนะครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบเลยอ่ะ
โทษโทษครับโอ้ย นี่ลงลายดีลงลายดีนะฮะอ๋อสนใจใช่ไหม
สวยนะเนี่ย
อ่า
ครับ ถามราคาไหมครับ
ไม่ไม่ต้องถามเลยครับคือจริงจริงจริง จริงๆผมว่างานมือเนาะ
เออ ครับ
คนบางคนบอกว่าแพงผมบอกว่าบอกเลยว่าไม่แพง
อืม
คุณไปซื้อมีดที่ในห้างหรือมีดที่เป็นตายี่ห้อแมงมุมหรือยี่ห้ออะไรก็หมื่นกว่าขึ้น
ครับ อืมครับ
อ่าแต่ผมถามว่านั้นมีกี่เล่ม
อ่า
อืม
โรงงานปั๊มผางว่าอาจจะห้าหมื่นเล่ม
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ของผมแค่สิบเล่มคือสิบเล่ม
ใช่คือทั้งโลกอะรุ่นเนี้ยมีสิบเล่ม
บางคน อ่า แล้วบางคนบอกว่ามีทำแอบไหม เหล็กกูหมดแล้ว คุยคุยกับช่างแค่นี้ก็แค่นี้
ไม่ แล้วแล้วแล้วไม่ใช่พับปั๊มพระแล้วจะมาทำแอบ
เออเออใช่ใช่ไม่ใช่ปั๊มเออถูกพูดถูกไม่ใช่ปั๊มพระนะเว้ย อ่าแล้วแล้วไงบอกแล้วชัดขึ้นเนี่ยชัดขึ้นแล้ว
<laughs> เออ ครับครับเออ
อ่า โลโก้นะแล้วลงอักขระเนี่ยนะ
สวยงามสวยงามอ่ะเออ
อ่า แล้วความแตกต่างคือรุ่นรุ่นตอนหลังก็เลยช่างก็แนะนำว่าเป็นสแตนเลสไหม
ครับ ครับ
สแตนเลสมันดีอยู่อย่างนี้อันนี้นี่พอไว้นานๆมันหมองไงทองเหลืองแต่ต้องขัด
ครับ ใช่ใช่อ๋อทองเหลืองมันจะหมอง
อ่าหมอง อ่าแต่สแตนเลสมันจะไม่หมองเนาะ
อืม ครับ
อ่าแต่ว่าก็ยังมีคือผมก็ยังชอบทองเหลืองเนาะ
ครับ
อ่าเพราะทองเหลืองเนี่ยเวลาผมเอามาแกะยันอ่ะมันจะมันจะเห็นชัดไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม อืมฮะ
เนี่ยเวลาทองเหลืองลงยันเนี่ย
อ่า
มันจะเห็นชัด
ทองเหลืองลงยัน
อ่าเห็นชัด
อืม
อ่ะเนี่ยเนี่ยเวลาลงเขียนเนี่ย
โอเคครับ
คือคือเวลาคนที่ได้ไปนี่ผมจะมีเขียนอีกนะ
อืม ครับ
อ่าสมมติว่างานไหว้ครูปีนี้นะผมก็ไปจานไหว้ครู
ครับ อ่า
ตรงเนี้ยอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้นี่นี่เป็นตาตอกนะ
อืม
คุณอย่าว่าเป็นไม้มันไม่ดีนะนี่ผมตอกนะเออ
อ๋อ
ดูดีๆอันนี้ผมตอกยันอุณาโลมนะ
อ่าตอกตอกอ๋อเป็นยันอุณาโลม
ชื่อผมจำได้ไหมเนาะที่วันนั้นเขียนให้ดูอ่ะ
ครับครับ
อ่าชีวินอ่ะ
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วตอกตอกเป็นตอกเป็นตัวอักษรขอมอ่ะ
อ่าอ่าใช่สองตัวนะตัวนี้ตัวชอช้างตัวนี้
อืมครับ ครับ ครับ
ก็คือใครมาบางคนนึกว่าไม้ไม่ไม่ใช่นี่ผมตอกไว้เนี่ยเป็นปีปีนี้ผมตอกเลย
ไม่ใช่ นะอ่า ครับ
เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของปีนี้เนี่ยมีของปีนี้เลย
ครับ อื
เนี่ยน้ำน้ำหนักเนี่ยคือปลาปลาฝั่งนี้นะมีดผมเนี่ยคือคือปกติคนอาจจะปลานี้นะผมผมต้องหงายปลา
ม ครับ ครับ อืม
หงายปลามันถึงจะไป นะมันถึงจะไป
อืม อันนี้
นะ
รุ่นนี้คือ อ่า จำหน่ายออกไปหมดแล้วใช้คำว่าจำหน่ายได้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อันนี้หมดแล้วก็เพราะว่าตอนนั้นที่เคยโพสต์ไว้
<laughs> หมดแล้วนะครับ เอาโพสต์ไว้
แล้ว แล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอวันไหว้ครูทีเนาะ
ครับ
บางคนเขาเขาขอไปใช้ก่อน
ครับ
เขาขอเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา
ใช่ใช่ใช่ที่มีผู้กำกับชื่อดังมาขอซื้อหรือเปล่า ใช่รุ่นนี้ป่ะอาจารย์
ไหนไม่ ไม่ไม่ไม่รู้ใครเป็นผู้กำกับอะ แต่ว่ามี
<laughs> เอ๊ะหรือเราจำผิดยังไง
มีมีผู้การแน่นอนอะ
อ๋อมีผู้แต่มีผู้การแน่นอน
เคยเคยให้ท่านเพราะว่าเราทำงานให้ท่านนะ
<laughs> ครับ ครับเออ
เราก็เอามีดที่เราทำดาบที่ผมทำผมว่าให้ท่านนะอย่างละชุด
ครับ ครับ ครับ
ให้ท่านไว้อย่างละชุด
อืมครับ
อ่า นี่
อืม
ก็
นะฮะ นะ ก็จะฟินฟินสำหรับคนชอบมีดนะครับมาดูคลิปนี้
อ่า ใช่ไหม
อ่า
สามเล่มแล้วเนาะสามเล่มแล้ว
ครับสามเล่มนะฮะแต่เดี๋ยวดูมีอีกเยอะนะครับมีอีกเยอะ
อ่าอันนี้
ครับ
ผมก็เรียกอันนี้อย่างนี้เราเรียกเราเรียกว่ามีดคมเดียว
ครับ
นะในหลักสูตรผมจะเรียกว่ามีดซ่อนคม
อ่ามีดซ่อนคม
อ่าไอ้อย่างนี้เราเรียกว่ามีดสองคม
มีดสองคมอ่า
อ่าใช่ไหมอันนี้ผมจะเรียกว่าเปิดมีดในหลักสูตรผมนะก็คือเปิดออกมาเล่นใช้อย่างนี้
ครับ ครับ
อันนี้อันนี้ประมาณเจ็ดนิ้ว
อืม
นะเจ็ดนิ้ว
อันนี้คล้ายๆดาบปลายปืนอยู่เหมือนกันนะครับอาจารย์
อ่าใช่
ใช่ไหม
อันนี้อันนี้เจ็ดนิ้วนะ
มีมีความคล้าย
มี มีตามีอะไร
เออ
อันนี้เล่มนี้ทำห้านิ้วกับเจ็ดนิ้ว
ครับ
รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยทำห้านิ้วกับเจ็ดนิ้ว
ครับ อืม
อ่า ไอ้ส่วนสนิมนี่มันขึ้นนะเพราะว่าทิ้งไว้ในห้องแอร์นะ
ฮะ ฮะ
แล้วไม่ได้จริงๆผมไม่ได้มาดูแลเลย
ครับ
แต่ถ้าอยู่ที่บ้านผมดูแลอันนี้อันนี้จริงๆถามว่าออกไหมแค่เอาน้ำมันปืนนะแล้วก็ขัด
อืม ครับ ครับ
มันก็มันก็ออก
ครับ
อ่า อย่าไปอย่าไปซีเรียสเรื่องสนิมนะบางคนไป
อ่า อ่า
แค่นี้ก็กลายเป็นปัญหาใหญ่โตมาก คือไอ้ของนี้มันขัดได้นะบางอย่าง
<laughs>
เออผมซื้อของที่ผมซื้อดูว่ามาใช้ยังไงนะผมไม่ได้มาดูว่าโหมึงจะเนี้ยบมึงจะไปทำอะไรไปเก็บเหรอ
ครับอ่า เอากันดูใกล้ๆหน่อยนะฮะ
มึงไปบูชาไปเก็บหรือไง
เออ อ๋อมีตา
อืม
มีลาย
อ่านี่อ่า
โอ้สวยนะ
อ่า
ไฮโซเลย
นี่นะไอโซทันที
เออ เหมือนคล้ายคล้ายๆอะไร เอ่อ ดาบในเรื่อง The Lord of the Ring
เอ้ยอันนั้นมันเขียวนะ
<laughs> เออดาบที่มันเปล่งแสงอะ <laughs> เหมือนคล้ายๆคล้าย
อันนี้ก็เปล่งแสงนะถ้าโดนแสงก็แวว
ๆใช่ใช่ใช่
อืม
แต่แต่ชอบการลงตัวอักษรแบบเนี้ยแบบแบบดูแบบมีคลาสมีคลาสนี่
อ่า
นี่โอ้โหสวยงาม
จุดจุดเด่นมันคืออะไรไหมไอ้พวกที่ลงยันพวกเนี้ยมีดหรือมีดหมอเนี่ย
ลองถือหน่อยครับ
พวกนี้เวลาโดนเป็นแผลแล้วมันหายยาก
ลอง present ให้อาจารย์หน่อยครับ โอเคครับนี่ครับ
เดี๋ยวมันส่งมาทางแหลมแหลมให้กู ส่งไม่เป็น
<laughs> โอเคขอบคุณครับ ดีเลยครับ <laughs> เออ
อ่านะ แล้ว แล้วอันเนี้ยรุ่นนี้ทำให้ทหารเลยนะที่จริง
ครับ
เนี่ยเลยเลยทำอย่างนี้ไว้
อืม
เขาจะได้มีเชือก
ครับ ครับ
เป็นเชือก tactical อ่ะที่ไว้ไว้ปีนเขาอ่ะแต่ว่าเราปีนได้แค่สองชั้นพอเราเตรียมทำเชือกไว้สักืสองชั้น
ครับ ครับครับ อ ม ครับ
เพราะว่าไอเนี้ยสามารถถ่วงน้ำหนักได้ร้อยยี่สิบกิโล
ไอ้เหี้ย
อืม
ขนาดนั้นเลย
อ่า สมมติว่าเราใส่ไว้อย่างนี้เนาะ
ครับ
แล้วคุณเกิดเหตุที่บนบนบนตึกอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ขัดเข้ากับเออราวบันไดราวรั้วราวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ขัดไว้แล้วแล้วก็มีดเนี่ยไปทำขัด
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
แล้วปล่อยปลายลงมาไอ้แรงตัวเนี้ยมันจะรับแรงน้ำหนักเพราะว่ามันเป็นเหล็กแท่งเดียว
อืม อืมเป็นเหล็กแท่งเดียว
ใช่ เหล็กเนี่ยที่ที่ทำเนี่ยถึงนี่เลย
อ๋อ ตั้งแต่ด้ามยันคมน่ะยันปลายอ่ะเออ
อ่า อันนี้ก็ไว้ตอกเนาะ
ครับโอ
อ่าเนี่ยเอาไว้ตอก
้งี้ผมก็ผมก็ใช้ตะปีนได้สบายเลยผมก็
อ่าแล้วก็ไว้ไว้ขัด
เออ
อ่าแล้วรับน้ำหนักแล้วก็บอกว่าถ้าถ้าถ้าน้ำหนักเกินล่ะผมก็ซื้อไปสองเล่ม
ตั้งร้อยยี่สิบกิโล
<laughs> ซื้อไปสองเล่ม <laughs> ห้อยคนละข้าง
<laughs> เออเออเป็นการตลาดที่ดีครับ
เออ ดีไหม
<laughs> ถ้าน้ำหนักเกินก็ซื้อไปสองเล่มเลยครับ
เออ เออ
เออ
แต่เล่มนี้ไว้แบบกระซวกอย่างเดียวเนาะ
อ๋อ
เออเน้นกระซวกเน้นกระซวกแต่ว่าตัวนี้มัน
กันสวยนะ แต่ผมว่าใครใครซื้อไปก็คงไม่เอาไปใช้งานหรอกมันสวย
ก็บอกแล้วไงก็ไปบูชาหมด
บูชา
ใช่
ไงที่บอกงาน
อ๋อนี่อันนี้อันนี้เป็นแนวบูชาแนวบูชา
เออส่วนใหญ่
คลาสสิกครับ
มันดีเกินไง
ครับ เออ
เอาละตอนนี้มีรุ่นหนึ่งเนาะ
ครับ
เขาก็บอกว่าอยากทำเล็ก